อยู่กับลูกหลานนานๆนะ
ถือวิดีโอไว้
แข็งแรงย่าอยู่กับลูกหลานนาน
เกิดดีนะล่วงไม่คืนนะ
ไปแล้ว
ทองแดง
ไม่ไรแล้วเดี๋ยวตากได้ มันไปติดเลย
เราย้อนสอนแล้ว ลุงพูดอยู่เมื่อกี้เนี้ย
น้ำพระก่อน
นั่ง
ไป เอารถสิรถมือเอาก็ไม่ได้ซอง
เก็บโทรศัพท์
ของใส่เป๋า
เอาใส่เป๋าสิ
เก่งๆเดียว
<laughs>
แกไม่รู้อะไร
ไม่รู้
รู้ดิถือแน่นเลย
แกมาเร็ว
จะล้างหมดเลย ทิ้งรังทิ้งในรังลูก ไป
อะไรเนี่ย ดูไอ้นกปะเนี่ย
เออดำเชียว
เออ ดำเดียวตอนเด็กๆมันหล่อ ขาว
มารอบนี้
ดำเลย
แต่งให้ลูกใส่ถังเนี่ย
ใส่กล่องใส่กล่อง
โน่นกล่องโน่น เออ เกงจะหลุดหรือไงเนี่ยถือเกงด้วย หล่อเนี่ย
ลูกใครจะมั่งวะเนี่ย
เทหมด
เอาอีก
หมด
คน
เทหมดเลย
เทหมดลูก
สองคนนะ
เอาช่วยไปทิ้งนู่น เอามานี่ เอาไปล้างตีนด้วยเนี่ย
เอาไปรถมั่ง
จ้า
ไปจ้าไปไอ้อะไป
เยอะไปหมดเนี่ย
ว่าเป็นรุ่นๆไป
หมดรุ่นนี้
เอาพวงมาลัยนักร้อง
ปีนี้ก็ให้เยอะหน่อยนะจ๊ะเพราะว่า เริ่มจะรวยแล้ว
นี่
เริ่มจะรวยแล้ว
ร่างกายแข็งแรง
นักร้องนักร้อง
ปีหน้าเป็น2,000แล้วถ้ารวยหมดนะ
เมื่อย อยากเอ้ยนี่ก็เป็นอาแล้วนะนี่ก็ต้องได้พวงมาลัยแล้วนะ
ซื้อกับข้าวนะจ๊ะ
นี่เป็นอาแล้วนะ
นักร้องห้อยคอแล้ว
พอยัง
เออ นักร้องนักร้อง